ข้อที่น่าตั้งข้อสังเกตนะครับ
คือ
จังหวะที่เรียกประชุมใหญ่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ยมันมาสอดคล้องกับปฏิทินการเมือง เปิดโดยนายกลุงตู่
ค่ะ
ต้องย้อนความกลับไปสักนิดหนึ่งกันนะครับ เมื่อสองวันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เมื่อสองวันก่อน
ถอดรหัสกันยุ่งเลยเนี่ย
เมื่อสองวันก่อนนายกลุงตู่ บอกกับพี่เพื่อนน้องในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ขณะเดียวกันหลังประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วย ด้วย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 ถ้อยคำที่ถูกจับไปตีความเยอะ
ใช่เหมือนจะอยู่อีกหนึ่งปีอ่ะ
พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องนับถอยหลังหนึ่งปี
ใช่เหมือนรัฐบาลจะอยู่อีกหนึ่งปีอ่ะ
ประมาณนั้น
อืม
ประมาณนั้น
นั่นสิ
ประมาณนั้น จากวันซืนขยับมาเมื่อวาน นักข่าว ล้อมหน้าล้อมหลัง ล้อมไว้ทุกด้านไม่ให้ลุงป้อมไปไหนจากนั้นก็เอาไมค์จ่อปากลุงป้อม
เออ ถามถูกคนแล้วล่ะค่ะถามหัวหน้าพรรค
ถามลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เออ
ถามลุงป้อมว่า จะยุบสภาใช่ไหม นายกพูดอย่างนั้นแปลว่าอะไร
เออทำไมนายกพูดเหมือนจะไปละ
นับถอยหลังหนึ่งปีหรือไม่อะไรประมาณนั้น
ก็ต้องไปฟังนะคะห
ไปฟังั
วหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ลุงป้อม
เชิญค่ะว่าพูดอย่างไรกับคำถามนี้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้าง มีข่าวว่าท่านส่งสัญญาณไปยังลูกพรรคว่าให้เตรียมพร้อมสำหรับหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นหรือเรื่องการยุบสภาเรื่องนี้ใช่ข้อเท็จจริง
เอ๊ะ ก็มันครบปียังครบเทอมยังอ่ะ อ่ายังไม่ยังมันก็มันก็มันก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าไปเองคุณเขียนเองนั่นน่ะ
ครบเทอมนี่หมายถึงสี่ปีเหรอคะ
เอาก็ครบครบเทอมมันกี่ปีอ่ะ ก็ครบเทอมก็กี่ว่า
ข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริง
ไม่มีเลย คุณเขียนเองเท่านั้นน่ะ
ท่านคะแสดงว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอมสี่ปีเลยใช่ไหมคะ
ก็มีรู้ว่าก็มันครบเทอมมันเท่านั้นใช่ไหม ครบเทอมมันเท่าไหร่ ครบเทอมก็สี่ปี
ท่านรองคะในฐานะที่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงอะค่ะมีความมั่นใจไหมคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่ครบเทอมโดยที่ไม่มีการยุบสภาไปก่อน
ดังนั้นการข้างหน้า การข้างหน้าผม คิดคนเดียวไม่ได้หรอกต้องคิดกันหลายๆพรรคนะหลายๆคนนะ ว่ามันมีความเหมาะสมขนาดไหน สถานการณ์มันยังไง
แล้วอย่างนี้ความเหนียวแน่นในพรรคร่วมรัฐบาลนี่ยังโอเค
ท่านรองมีนโยบายหรือว่าแนวคิดในการสร้างพรรคพลังประชารัฐให้เข้มแข็งยังไงบ้างไหมคะอย่างเช่นการดูดสส
อ่าตอนนี้เข้มแข็งไหมล่ะไม่มีไม่เรื่องไปดูเดินใครเขาเป็นคนคิดเองนั่นแหละคุณคิดไปเองนั่นน่ะ
ท่านรองคะ ข่าวคราวในการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีบางส่วนที่จะต้องมีการปรับเพิ่มตรงนี้เนี่ยได้พร้อมหรือยังคะที่จะ
เป็นเรื่องของพรรค เป็นเรื่องของพรรคนะ ผมจะมาบอกอะไรก็คนก็ไม่อยากรู้ก็เยอะ เป็นเรื่องของพรรคพรรคดำเนินการเอง
แต่พรรคนี้เป็นพรรคใหญ่หลายคนก็จับตามองนะคะเป็นพรรคสำคัญเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลนะคะ
เอาก็ก็เป็นเรื่องของพรรคที่จะต้องต้องคุยกันระหว่างสมาชิกพรรคว่าจะเอายังไงนะครับไม่ใช่ผมคนเดียว นะ
เอาละครับ ฟังให้ดีนะฮะ ลำดับข้อมูลดีๆนะครับ ครบเทอมรัฐบาลของนายกลุงตู่ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ ที่ประชาแตกก็เพราะว่าเมื่อวันซืนย้ำนะครับเมื่อวันซืน นายกลุงตู่ บอกกับครม.ว่า เหลือเวลาทำงานอีกแค่ปีเดียวนะ
ค่ะ
ช่วยๆกันเร่งทำผลงานกันหน่อย
ใช่
หลังประชุมครม.นายกลุงตู่ก็ก็ออกมาให้สัมภาษณ์โดยตอกย้ำถึง ไทม์ไลน์แค่ปีเดียว
ค่ะ
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไรดังนั้นขยับมาเมื่อวานจากวันซืนขยับมาเมื่อวาน
อืม
นักข่าวจึงเอามาไปจ่อปากลุงป้อม
ค่ะพลเอกประวิตร
ก็ได้รับคำตอบจากลุงป้อมอย่างที่ได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่
อืม
สับสนไหมครับ
ก็งง
ถ้าสับสนถ้าสับสนย้อนกลับไปฟังลุงตู่ให้สัมภาษณ์อีกทีดีไหมครับ
ก็ลุงตู่บอกหนึ่งปีลุงป้อมบอกไม่มี
วันซืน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 นะวันซืนนะวันซืน
อืม
หลังประชุมครม.นายกแถลง มีอยู่สองย่อหน้าของคำแถลงที่ตอกย้ำถึง ปฏิบัติการนับถอยหลังหนึ่งปี
ค่ะ
ย้อนกลับไปฟังคลิปสองคลิปนั้นเริ่มจากคลิปที่หนึ่ง
เชิญค่ะ
ผมก็เป็นห่วงกังวลเกี่ยวเรื่องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ว่าทำยังไงจะทำให้ หลุดพ้นจากความยากจนให้ได้โดยเร็วที่สุดผมก็ได้สั่งการมอบนโยบายไปแล้ว ว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเราในช่วงหนึ่งปี นะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่มันจะเกิดผลสำเร็จส่งต่อไปในวันข้างหน้ากับรัฐบาลต่อๆไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติของเราตามแผนงานหนึ่งปีแล้วก็แผนงานระยะปานกลางคือสามปี นะแล้วก็ยุทธศาสตร์ก็ห้าปีนะครับ
เอาละครับชัดใช่ไหมครับ นายกลุงตู่พูดถึง หนึ่งปีที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรจริงๆเทอมมาเหลือสองปี แต่อยู่ๆเมื่อวันซืนใช้คำว่าหนึ่งปีที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะ
สังคมการเมืองก็วุ่นวายสิครับ
ก็ต้องถอดรหัสแน่นอนนะคะ ว่าเอ๊ะมันยังไงนัยยะแบบนี้ต้องการสื่ออะไรบอกอะไร
ไปฟังอีกหนึ่งย่อหน้า
อ่ะ ฟังกันชัดๆแล้วกันตอกย้ำนะคะ ในเรื่องของหนึ่งปียังไงกันแน่นะคะ เชิญเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ของเรานะครับวันนี้ก็ย้ำว่าในหนึ่งปีนี้เราต้องมีผลสำเร็จให้ให้สามารถจับต้องไปรูปธรรมได้ว่าเราแก้ปัญหาได้ไปแล้วบ้าง นะในหนึ่งปีนี้แล้วก็หนึ่งปีข้างหน้าจะทำแผนงานอะไรไปล่วงไว้ล่วงหน้าเตรียมแผนมาไว้นะครับแผนงานทั้งหมดไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำหนดลงมาทั้งหมดแผนงานเสนอมาจากข้างล่าง
ตอกย้ำเรื่องตัวเลขหนึ่งปีใช่ไหม
ใช่แล้วหนึ่งปีจะต้องมีการทำผลงานต่างๆให้เป็นผลสำเร็จแล้วก็จับต้องได้เป็นรูปธรรม
เมื่อวันซืนนายกลุงตู่พูดถึงไทม์ไลน์หนึ่งปี
ค่ะ
ขยับจากเมื่อวันซืนเป็นเมื่อวาน มือการเมืองของพลังประชารัฐคุณไพบูลย์นิติตะวัน ก็พูดถึงธงการแก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราของพลังประชารัฐซึ่งยื่นไปที่ประธานชวนละ
ยื่นไปละคุณไพบูลย์ยื่นไปละอืม
ธงการแก้เป็นรายมาตราของพลังประชารัฐนั้นคุณไพบูลย์พูดชัดเลย กระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลากลมๆก็คือหนึ่งปี
ใช่เมษาพฤษภาปีหน้ากว่าจะเสร็จสิ้นอ่ะ
กระบวนการทั้งหมด
จนถึงกกต
ใช้เวลาหนึ่งปีเพราะ
ค่ะ
ไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราเพียงอย่างเดียว
ใช่
มันต้องตามไปแก้กฎหมายลูกกฎหมายประกอบ
ลูก
ที่เกี่ยวเนื่องกันด้วยเพื่อให้สอดรับกัน
ค่ะ ใช่เอาไป action ได้ไงไม่งั้นมันเลือกตั้งไม่ได้ไง
ทั้งหมดก็คือหนึ่งปีนับจากนี้
ถ้าคุยกับคุณไพบูลย์เมื่อวานนี้ก็ถือว่าชัดเลยมันตรงเป๊ะเลยนะคะกรอบเวลา
ก็ในเมื่อธงแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราของพลังประชารัฐมันใช้เวลาหนึ่งปี
ค่ะ
ขณะเดียวกันนายกก็พูดถึงไทม์ไลน์หนึ่งปี
นายก แล้วมันเรื่องเดียวกันไหม
ทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้สังคมการเมืองฟุ้งซ่านเลยอ่ะ
ใช่มันเรื่องเดียวกันไหม
เอ้า
เออ
ไม่ทราบ
มันเรื่องเดียวกันไหมคิดกันเยอะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบ
ค่ะ